ไปครับผม ลุยกันต่อครับ มาสองแต้มแล้วเด้อครับพี่น้อง รอบนี้ เป็นจั่งใดหลังนี้พี่น้อง เรียบร้อยดีครับผม สามมาแล้วครับ สามมาแล้ว พุ้นครับผม เก็บครับ เก็บ เก็บ
สวัสดีตอนเช้าครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม อากาศเย็นๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ก่อนปีใหม่นะครับ ช่วงปีใหม่เนี่ยอากาศเย็นครับผม เดี๋ยวพาท่านผู้ชมออกไปหาอยากหากินคือเก่านะครับ มื้อนี้ไปดูกับดักครับ ใส่ไว้มื้อวานนี่เจ็ดแปดหลังครับผม กับดักโมดิฟาย ดักหนูนะครับผม บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ รอบนี้นะครับ หมายก็เป็นหมายเก่านะครับ หมายเก่าที่ผมเคยไปดักนะครับพี่น้อง ไปดูกันนะครับผม
ไปฮอดหม่องฮอดหมายแล้วครับ นี่ละหมายของเฮาครับ เป็นร่องน้ำนะครับ ใส่ขึ้นไปนี่หกเจ็ดหลังครับผม ไปดูนำกันครับ ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับ อากาศเย็นๆครับผม ดูแลสุขภาพเด้อครับผม ท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผม ไปรับชมนำกันครับผม สิมีตั๋วมีแต้มหรือเปล่านะครับ ไม้นี่ก็ได้ไปสองตั๋วครับ รอบก่อนนะครับพี่น้อง ไปหลังแรกของเฮา หลังแรกของเฮา เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยเก็บครับ เบิ่งหลังนี้ครับผม หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม สองแต้มมาแล้วครับ เก็บครับ ไปครับผม ลุยกันต่อครับ มาสองแต้มแล้วเด้อครับพี่น้อง รอบนี้ เป็นจั่งใดหลังนี้พี่น้อง เรียบร้อยดีครับผม สามมาแล้วครับ สามมาแล้ว พุ้นครับผม เก็บครับ เก็บ เก็บ ไปลุยต่อครับผม ลุยต่อ ลุยต่อ หลังนี้เป็นไง โอ้ หลังนี้ลั่นพลาดครับผม ลั่นพลาด ลั่นพลาดครับผม เดี๋ยวใส่ไปใหม่ครับ ไปลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อครับผม หลังนี้เป็นไงครับผม กับหายอีกแล้วครับพี่น้อง กับหายครับ โอ้ ลั่นพลาดอีกครับพี่น้อง ลั่นพลาดครับ โอ้ เดี๋ยวใส่อีกครับผม เดี๋ยวไปดูหลังผุนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ใส่บ่หลายหลังครับผมว่าเนี่ย หลังสุดท้ายเป็นไง สุดท้ายเป็นไง กับหายครับผม โดนครับโดน โดนครับผม
ดูกับของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สรุปแต้มนำกันนะครับ ก็หมานกับบังเกิดขึ้นให้เก่าครับมื้อนี้พี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวครับผม
ส่วนมากจะเป็นหนูคั่วครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้บักใหญ่อยู่ครับนี่ รุ่นใหญ่ครับผม เอา ถือว่าหมานครับผม ถือว่าโชคดี โชคดีมีชัย ได้กับหางอยู่ครับผม เอา ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วด้วยดีเสมอมาครับผม ก็ใส่ไว้คือเก่าครับผม บ่แน่นะครับ มื้อแลงอาจจะเอากับดักมาเพิ่มอีกนะครับ ใส่ไว้เจ็ดหลังครับ ได้หก เอ้ย ได้ห้าตัวนะครับผม แห้วอยู่สองหลังครับผม ลั่นฟ้าวก็มีครับ เอา ก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วเด้อครับผม กดคอมเมนต์พูดคุยทักทายครับผม ช่วงนี้คลิปก็บ่ค่อยขึ้นครับผม ก็พยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับผม อ่ะ มื้อนี้เดินทางกลับบ้านครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม มีผลงานให้ชมคือเก่าครับมื้อนี้